สวัสดีครับพ่อเอกคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณพ่อเอกครับงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 66 ครับ โอ้ยพ่อเลขของคุณพ่อคักแห้งเนาะ ครับ
<laughs>
แตก2โตครับท่านผู้ชมที่คุณพ่อให้มา102เนาะพ่อเนาะเลขออก02ครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อได้ซื้อบ่ครับ
ผมซื้อแต่สามตัว
โอ้บ่ได้ตัด
ถือแต่ลูกสาวลูกสาวถือ30 บาทอยู่
โอ้ครับครับคุณพ่อเอกนี่ครับท่านผู้ชมครับฝันแม่นฝันแม่นมาหลายหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
02 ครับ
ครับ เข้าทั้ง3โต2โตครับบ่ทันหลุดเทียครับ
แต่ว่าผมมันบ่เป็นเซียนเล่นเลขมาได้ก็บ่อยากบ่มักเล่นมาได้ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าฝัน
แต่ก็เว้าให้ลูกเต้า
ครับ
แล้วก็ญาติพี่น้องฟัง
ครับ
ครับครับ
ลูกสาวไปลูกสาวตัดเอา02 30 บาทบ่
ครับครับ
ผมซื้อได้สามตัวที่ไอ้ซื้อ102 100คูณ100กับ242 100คูณ100
ครับครับเกือบแตก3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับเกือบเกือบ
ครับ102คุณพ่อให้มาครับ เลขมันออก202
ครับ
ครับบนเลขท้ายของรางวัลที่1 3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวงวดนี้เห็นคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อกับฝันอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ฝันเมื่อคืนนะครับฝันดีอยู่ครับเมื่อคืน
ครับครับ แล้วก็มี FC ครับท่านผู้ชมครับคือคุณปานีครับ ก็ได้ฝากเงินมา ให้คุณพ่อเอกครับผมก็ได้มอบให้คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับคุณพ่อก็ดีใจหลายครับคุณพ่อว่าครับเพราะว่า สิได้นำเงินจำนวนนี้ไว้ ใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะพ่อเนาะ
ครับซื้อกาแฟ
ครับซื้อกับคงกับข้าว
<laughs> กินแต่กาแฟเหล้ายาสูบบ่กินดอก
ครับครับ พ่อแล้วในงวดนี้คุณพ่อ ฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ฝันว่าไปรับปริญญาลูกสาวอยู่ขอนแก่นลูกสาวเรียนอยู่ขอนแก่นแต่เรียนบ่จบแล้วครับสิกลับมาสิ้นเดือนนี่จบสิ้นเดือนนี่ก็สิไปฝึกงานอยู่ ไอ้จังหวัดจันทร์ต่อ
ครับครับ
อีก4 เดือนยังสิจบ
ครับ
ก่อนมาฝันก่อนฝันว่าไปรับปริญญา
อืม
แต่เพราะว่ามอขอนแก่นมออุบลพระเทพเพิ่นมาไอ้มอบเอง
ครับอ๋อ
ฝันว่าไปรถคันนี้แหละรถ ทะเบียน55434เนี่ยฟอร์ดนี่แหละครับ
อ๋อคันที่เคยออก3 ตัวเนาะ
คำ ที่เขาออกสามตัวว่าแต่ไป เออถือเขาส้นอยู่อาสารมีฮันนี่แต่ก่อนมาจากอุบล
เลข เลขออก3ตัวเลยเนาะพ่อ
ครับ
ครับฝันเห็นยามใดเลขออกตลอดเลย อ่ะครับพ่อเว้าต่อครับผม
เออฝันว่าไปหลายคนนะไปพี่น้องเมียยังไปเมื่อละลูกอ้ายเพิ่นก็ไปคือยังว่าไปหอดแถวยโสหรือร้อยเอ็ดนี่แหละครับก็ไปจอดกลางทาง มีศาลาอยู่ก็พากันเศร้าเมื่อยว่านั่นเออ ก็พากันย่างเบิ่งเลาะๆทางผัดไปเห็นปลาขอนบัดนี้ปลาซิวหลายหลายทั้งปลาซิวปลาเข็ง พากันเอาปลาขอนแล้วบัดนี้ ได้ปลาขอนเป็นคุไปแล้วก็เอาขนมาไอ้ขึ้นมาทาง มันไปเห็นหลักกิโลครับ
ครับ
หลักกิโลเพิ่นว่าขอนแก่น 143 เพิ่นนะ หัวมันเลขบ่กันแนวนี่ แต่ว่าเขาบอกเป็นกิโลนะครับ
ครับ
ก่อนสิถึงขอนแก่นนะ
143
ไอ้ 143
ครับ
ขอนแก่น บัดนี้ก็ไปฮอดขอนแก่น ฮอดขอนแก่นก็คนหลาย ไปยืนแหย่กันอยู่อันรอคิว ได้ยินแต่เขาว่าประกาศไอ้ น.ส. อนุธิดา ลูกสาวชื่ออนุธิดา ที่เขารับปริญญาลำดับที่ 316 เพิ่นว่าครับ มันก็เป็นเลขคือเก่า
316
ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าผม 143 กับ 316 เดี๋ยวผมมัก 316 แฮง
ลำดับที่
ครับ ลำดับที่จะรับปริญญาเพิ่นว่า
ครับ อ๋อ พ่อก็ฝันส่ำนี้เนาะ
ครับ ฝันส่ำนี้แหละครับ
ครับ ในรอบนี้พ่อเอกครับท่านผู้ชม พ่อฝันว่าตัวของคุณพ่อนี่ ไปรับปริญญาลูกสาว
ครับ
ครับ ที่มหาลัยขอนแก่น
ครับ
ครับ คือไปกันทั้งครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
ครับ ญาติพี่น้องไปเต็มรถเลยครับ
ครับ ครับ แล้วก็ได้ไปจอดพักอยู่
ครับ แถวร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
ครับ ครับ จอดพักอยู่ครับ แล้วก็ไปเห็นปลา ปลาซิวหลาย
เห็นปลาขอนรอข้างทางก็เลยพากันเอาปลาบัดนี้
ครับ ก็เลยพากันลงรถไปเอาปลา
ครับ ผมก็ได้งมกับเขาอย่างคัก
ครับ พอได้ปลา ปลาที่ได้เป็นคู่เลยแม่นบ่พ่อ
เป็นคู่ครับ บัดนี้
ครับ
ขึ้นจากเอาปลามาผัด ขึ้นมาผัดมาเห็นหลักกิโลครับ
ครับ ยกปลามา มาเห็นหลักกิโล
ครับ
หลักกิโลเขียนว่าไปขอนแก่น 143 กิโล
ขอนแก่น 143 พุ้นนะ
อ๋อ ครับ ครับ
143 กิโลเลยครับ
ครับ ครับ แล้วก็เลยเอาปลาที่ใส่รถ
ครับ
ไปรับปริญญา
ไปรับปริญญาอยู่ขอนแก่น
ครับ พอไปถึงเนาะ ที่พ่อว่าพอไปถึงกะ เขากะ
ประกาศ
ประกาศรายชื่อคือลูกสาวเจ้าของนี่
ประกาศ ลำดับที่รับปริญญามันต้องมีลำดับนะ
ครับ ครับ 316
ครับ 316 ครับ
อ๋อ ครับ
316
ครับ
คิวเพิ่น
แล้วตัวเลขได้ครับ แค่นี้ครับพ่อ ถ้าพ่อตี พ่อสิตีเป็นตัวใดครับ หรือว่าตัวนี้บ่ ที่พ่อให้ผมเขียนให้นี่บ่
ก็ตัวนี้แล้วครับ ตัวให้เขียนให้นะครับ ตัวนี้
ครับ
แต่ว่าตัวที่ผมมักนี่คือ 316 ตัวมักแฮงคิดว่า
143 นี่คือลำดับ
ลำดับไอ้หลักกิโล
ไอ้หลักกิโลที่พ่อเห็นตัวเลขเนาะครับ แล้วก็ 316 นี่คือลำดับที่ลูกสาวไปรับปริญญา
ครับ
ครับ คันว่า 316 ก็ให้ระวังเลข 9 นำแน่ครับท่านผู้ชม
5434 ไอ้คือเลขไอ้รถคันที่ไปนะครับ
รถคันที่ขับไปเวลาฝันเห็นยามใดออกตลอดเนาะพ่อ
ครับ ออกสามตัว
ครับ ชุดนั้นครับ รถคันนี้ที่คุณพ่อฝันว่า กลับจากอุบลครับ แล้วก็รถของคุณพ่อไปโดนชนอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เลขออก 543 บ่พ่อ
ครับ
เนาะ สามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ สาม
ครับ
543
ในงวดนั้นครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ในรอบนี้คุณพ่อก็มาฝันเกี่ยวกับรถ แล้วก็ฝันว่าตัวเจ้าของไปรับปริญญาลูกสาวเนาะพ่อเนาะ ครับ คุณพ่อเลยตีตัวเลขให้ว่าตัวเลขน่าสิประมาณนี้ครับ อาจสิหลายตัวแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาครับ
ครับ เลือกเอามักตัวใด
แต่ตัวเลขที่คุณพ่อเอกมักที่สุดคือเลข 316
ครับ เลขลำดับที่รับปริญญานะครับ
ของลูกสาว
ครับ ซื้อไป กลับไปกลับมาเบิ่ง
ครับ ครับ ถือว่าถ้าฝันแบบนี้ถือว่าเป็นฝันดีบ่พ่อ
ครับ ฝันดีอยู่ครับ ผมว่าฝันดีเด้
ครับ ครับ ปกติแล้วลูกสาวของคุณพ่อเอกนี่ก็เรียนอยู่ที่ขอนแก่นอยู่แล้วเนาะ
ขอนแก่นสิจบสิ้นเดือนนี่ครับ
โอ้ ครับ ครับ สิจบแล้ว
สิจบแล้วก็สิไปฝึกงานอยู่ไอ้จังหวัดจันทน์ครับ อ๋อ อีก 4 เดือนคือจบเป็นเรียบร้อยหมดบัด
ครับ ครับ ก็ไปฝึกงาน
แต่ว่าจบจากมหาลัยนี่จบสิ้นเดือนนี่ ครับ สิได้ไปขนของมาพอดี
ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ แนวทางความฝันของคุณพ่อเอกครับท่านผู้ชมครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ คุณพ่อก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับ ในงวดนี้งวดของวันที่ 16 ตุลาคม 66 ครับ ตัวเลขที่คุณพ่อตีให้ก็คือ 143 แล้วก็ 316 ครับ แล้วก็ 5434 เป็นทะเบียนรถยนต์ของคุณพ่อเองครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ ที่มาเล่าให้ฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ขอให้แตกสามตัวอีกเนาะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวจังใดถ้าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมมาหาคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ ครับ ขอบคุณครับ